การไทยกัมพูชาและอย่างที่บอกว่าสถานการณ์ชายแดนตอนนี้บางจุดเนี่ยมันไม่ปกติเลยนะคะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะปราสาทตาเมือนธมเพิ่งจะมีประเด็นกันมาไอ้ช่วงนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวผิดปกติ
ใช่ ทางฝั่งเขาก็มาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะ
ล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ๆคนมากัมพูชาคนฝั่งกัมพูชานะมาปราสาทตาเมือนธมเป็นพันๆคน
ครับ
นี่ภาพเป็นแบบนี้นะคะพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นักท่องเที่ยวกัมพูชาประชาชนกว่าพันคนซึ่งในจำนวนนี้ค่ะมีพระมีแม่ชีด้วยนะคะขึ้นมาเยอะมากเลยจนทหารไทยบอกมันผิดสังเกตปกติไม่เคยมีชาวกัมพูชาขึ้นมามากขนาดนี้ทำให้ทหารไทยต้องคุมเข้มอย่างหนักเพื่อไม่ให้ผิดเงื่อนไขว่าพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมอยู่ในเขตไทยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากก่อนหน้านี้มีคณะปั่นจักรยานของไทยไปทำกิจกรรมที่ปราสาทตาเมือนธมคึกคักแล้วก็ถูกการตั้งข้อสังเกตนะบอกเราตอบโต้กัมพูชาหรือเปล่ากัมพูชาเขาบอกว่าคณะปั่นจักรยานเนี่ยละเมิดข้อตกลงสองประเทศด้วยนะคะซึ่งจากกรณีนี้กระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็แสดงความกังวลนะคะว่าเอ๊ะกลุ่มปั่นจักรยานมาก่อนเปิดเวลาทำการไหมไม่มีการแจ้งล่วงหน้าแต่ว่าพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ชี้แจงแล้วนะคะว่าก่อนจัดกิจกรรมได้ประสานล่วงหน้าไปที่กัมพูชาระหว่างจัดกิจกรรมกัมพูชาก็มีเจ้าหน้าที่มาสังเกตการโดยไม่ได้คัดค้านหรือแสดงความไม่พอใจแต่อย่างใดและยืนยันนะคะว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยด้วย
ใช่ ครับ ทีนี้ล่าสุดทางกระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็ออกแถลงการตอบโต้คำชี้แจงของไทยอีกครั้งหนึ่ง ใจความสำคัญที่เขาตอบโต้คุณผู้ชมครับหนึ่งก็คือการมาเยี่ยมเยือนของนักปั่นจักรยานไทยหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่ปราสาทตาเมินทมกัมพูชาไม่ได้รับแจ้งจากฝ่ายไทยแต่อย่างใดสองคือการมาเยือนของนักปั่นจักรยานชาวไทยเหล่านี้ไม่ได้รับอนุญาตจากกัมพูชาถือเป็นการละเมิดข้อตกลงสามคือการกล่าวอ้างของโฆษกกองทัพไทยเป็นการกระทำที่ไม่รับผิดชอบอย่างยิ่งและสี่ข้อนี้แหละฮะคุณผู้ชมปราสาทตาเมินทมเป็นดินแดนอธิปไตยของกัมพูชาตามแผนที่มาตราหนึ่งต่อสองแสนไม่อนุญาตให้ประเทศใดลุกรานจึงเรียกร้องให้ไทยปฏิบัติตามข้อตกลงที่มีอยู่โดยเคร่งครัดและจริงใจ
อ่าเพราะฉะนั้นข้อมูลสองประเทศยังไม่ตรงกันนะคะคุณผู้ชมส่วนอีกจุดไปดูบรรยากาศด่านช่องจอมที่สุรินทร์วันนี้เปิดปกตินะคะมีรถบรรทุกขนมันสำปะหลังจอดคาหน้าด่านมากถึงยี่สิบคันจอดแบบนี้มาสามวันแล้วรอความชัดเจนนายอำเภอกาบเชิงขอความร่วมมือคนไทยงดข้ามไปเล่นคาสิโนและชะลอรถบรรทุกมันสำปะหลังที่จะข้ามไปกัมพูชาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเบื้องต้นสถานการณ์ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงส่วนชาวกัมพูชาวันนี้แห่ข้ามมาฝั่งไทยเยอะมากเลยค่ะมาทำไมมากักตุนสินค้าข้าวของอุปโภคบริโภคนะคะหลายคนก็มาหาหมอรักษาอาการป่วยด้วยคนกัมพูชาบางคนบอกว่าลำบากมากเลยต้องรีบพาญาติไปผ่าตัดแต่ก็กลัวด่านปิดแล้วกลับประเทศตัวเองไม่ทันค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เดินทางลำบากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเวลาไปหาหมอก็ไม่สะดวก
อืม
ค่ะ
อย่างอย่างวันนี้คือพาใครไป
อ๋อ เขาพาแฟนไปหาหมอไปผ่าตัดเนื้องอก
ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วกังวลไหมว่าด่านมันจะปิดก่อนที่แบบ
ก็ ก็กังวลค่ะ
อืม
ค่ะ กลัวกลับมาไม่ทัน
เออด้วยสถานการณ์ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อยากฝากว่าช่วยเปิดเหมือนเดิมได้ไหมคะ
อืม
ค่ะ ประชาชนที่เขาอยู่ติดฝั่งทางนี้ชายแดนลำบากกัน
อีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมครับจุดจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกองกำลังบูรพามีคำสั่งห้ามรถจักรยานยนต์และยานพาหนะดัดแปลงทุกประเภทที่ติดป้ายทะเบียนกัมพูชาเข้ามาในราชอาณาจักรไทยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับมาตรการเด็ดขาดของไทยครั้งนี้ทำให้สร้างความสับสนให้กับชาวกัมพูชาหลายคนเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชาก็เข้ามาเจรจาบอกไม่ทราบล่วงหน้ามาก่อนเลยทำไมทำกันแบบนี้เบื้องต้นการเจรจาก็เป็นไปด้วยดีนะครับทั้งสองฝ่ายย้ำจุดยืนให้แรงงานกัมพูชาเข้าใจตรงกันว่ารถจักรยานยนต์รถพ่วงข้างและรถเข็นไม่สามารถข้ามแดนได้แต่คุณผู้ชมถ้าดูตามภาพยังสามารถจอดรถไว้ฝั่งกัมพูชาและเดินข้ามผ่านช่องทางสำหรับคนเดินเข้ามาฝั่งไทยได้ตามปกตินะครับ
แต่ทีนี้พอเดินเท้าอ่ะอยากจะมาอยากจะมาขนน้ำมันอยากจะมาขนสินค้าเนี่ยนี่ยากละนะคะอ้าวส่วนจุดผ่านแดนถาวรช่องสงำศรีสะเกษฝั่งไทยเนี่ยเราเปิดประตูด่านตามปกติตั้งแต่เก้าโมงเช้าแต่กัมพูชาไม่เปิดนะคะชาวบ้านคนป่วยชาวกัมพูชาเองก็ตกค้างอยู่นับร้อยชีวิตที่ฝั่งไทยของเราผู้ป่วยกัมพูชาคนหนึ่งบอกว่าไปหาหมอตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วตรวจเสร็จวันนี้จะรอข้ามกลับประเทศตัวเองก็ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าจะสามารถข้ามกลับไปได้หรือเปล่านะคะ
จะยากแล้ว ทีนี้คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ป่วยกว่าร้อยคนนะครับต่างพากันมากดดันที่ประตูเหล็กฝั่งกัมพูชานะคือให้เปิดครับอ้างว่าไม่มีคำสั่งให้เปิดเขาก็ไปเปิดเหมือนกันเนี่ยก็เผชิญหน้ากันอยู่แบบนี้คุณผู้ชมครับเมื่ออีกฝั่งหนึ่งบอกไม่มีคำสั่งมาให้เปิดผมก็ไม่เปิดจนกระทั่งช่วงบ่ายครับเจ้าหน้าที่ด่านช่องจอมกัมพูชาตรงข้ามกับช่องสงามศรีสะเกษเนี่ยก็ยอมเปิดประตูด่านให้ผู้ป่วยกลับประเทศได้แต่ยอมให้ชาวกัมพูชาเนี่ยข้าม ไปได้เพียงแค่ยี่สิบนาทีแล้วจากนั้นปิดประตูด่านทันทีฝั่งกัมพูชาบอกว่าปิดด่านต่อไปโดยไม่มีกำหนดนะครับขณะเดียวกันทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านในตำบลจันทบเพชรอยู่อยู่บุรีรัมย์คุณผู้ชมส่วนใหญ่เห็นด้วยที่แม่ทัพภาคสองมีคำสั่งปิดจุดผ่อนปลนช่องสายตะกูไม่มีกำหนดเพราะเขาเห็นว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลย
หลายหัวดง
มันเกิดผลดีมากกว่าผลเสีย
การไม่หันนอหนูบอสลา
คนไทยเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นไปเสียพนันฝั่งฝั่งนู้นมาต้องเยอะเสียเงินหมดเนื้อหมดตัวปิดแบบนี้ดีแล้วครับ
สูงแล้วก็ ขายสวนยางเป็นแถบๆแล้วเนี่ยเพราะไอ้คาสิโนนี่แหละอืม แล้วมันมันได้ไม่คุ้มเสียหรอกค่ะ จะบอกว่าได้ค้าขายกัน เขามาซื้อเรา เราก็ไปเล่นกับเขาไปเล่นคาสิโนเขามันก็มันก็ไม่ได้สมดุลกันหรอกค่ะนะ เรามันหมดมากกว่าเขา
อ่าปิดท้ายกันที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะค่อนข้างเงียบเหงา
ครับ
รถจากฝั่งไทยจะไปกัมพูชานี่มีน้อยมากเลยค่ะคนผ่านด่านน้อยนะคะ
ครับ
ร้านค้าปิดตัวเงียบเลยเหลือไม่กี่ร้านที่พอจะเปิดอยู่ก็เป็นร้านของคนไทยนะคะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ